เชื่อได้ว่าคงจะไม่ใช่ทุกคนหรอกนะครับที่อยากจะเป็นเจ้าชายหรือเจ้าหญิง แต่ที่แน่ๆก็คือเราทุกคนเนี่ยอยากจะสบายราวกับว่าได้แต่งงานกับเจ้าชายคือวันๆตีพุงไม่ต้องทำอะไรใช่ไหมครับ แต่ทว่าวันนี้เนี่ยรายการแค่อยากเล่ากับแอดมินเพจ FNDiary เราก็จะมาแฉกันกับอีกหนึ่งเรื่อง dark ๆที่ทำให้เพื่อนๆได้เห็นอีกมุมหนึ่งของชีวิตหรูเหล่านี้เองครับเพื่อที่ว่าในอนาคตตอนที่เราอาจจะคิดว่าเราได้เจอเจ้าชายหล่อรวยหรือว่าเจ้าหญิงงามทรัพย์นั่นแล้วนะครับเราจะฉุกคิดถึงเรื่องที่แอดเล่าแล้วก็ไม่ได้ตกเป็นแบบคนในเรื่องนี้นะครับ โดยเนื้อเรื่องนี้เนี่ยมันได้เริ่มจากผู้หญิงคนหนึ่งที่เธอนะครับได้ถูกขนานนามว่าเป็นซินเดอเรลล่าแห่งเกาหลีใต้ฮะมีชื่อว่าลีพังยองอายุ 29 ปีในขณะนั้นนะครับที่ฉายาของเธอที่ได้มาว่าเป็นซินเดอเรลล่าแห่งเกาหลีใต้นี่เนี่ย มันก็ไม่ได้ได้มาด้วยความบังเอิญนะครับเพราะว่าชีวิตของเธอเนี่ยมันก็มีอะไรหลายๆอย่างที่คล้ายกับเรื่องซินเดอเรลล่ามากซึ่งถ้าใครยังไม่เคยได้ยินเรื่องนี้มานะครับมันก็จะมีเรื่องย่อๆที่พูดถึงว่าซินเดอเรลล่าเนี่ยเธอเป็นหญิงสาวซกราวคนหนึ่งครับที่เธอจะต้องทนใช้ชีวิตตรากตรำลำบากแต่ทว่าเธอก็ไม่ยอมพ่ายแพ้ให้กับความลำบากครับเนื่องจากว่าชีวิตของเธอเนี่ยมีความใฝ่ฝันที่ต้องทำตามครับนั่นก็คือการคว้าผู้บ่าวที่เป็นเจ้าชายมาให้ได้แล้วเดี๋ยวชีวิตเธอเนี่ยก็จะรวยเองซึ่งเธอก็ได้ไปทำตามความฝันนี้อย่างสุดๆนะครับจนในที่สุดเนี่ยแม่ซินเดอเรลล่าก็ได้ไปคว้าผู้บ่าวตัวงามที่มันเป็นเจ้าชายมาจริงๆซึ่งพอจับมาแต่งงานเสร็จปุ๊บนะครับชีเธอก็ย้ายเข้าปราสาทปั๊บองค์แม่ลงทันทีทำให้ซินเดอเรลล่าเนี่ยจะไม่ต้องใช้ชีวิตอย่างนางคนใช้ซอกราวอีกต่อไปแต่ว่าข้าจะเป็นอนาคตราชินีว้าฮ่าฮ่าฮ่าทำไมเล่าไปเล่ามาแล้วเป็นซินเดอเรลล่าเป็นตัวร้ายไงก็ไม่รู้เอาเป็นว่าเรื่องราวของแม่นางลีพังยองเนี่ยนะครับก็จะเป็นแนวนี้เลยฮะแต่อาจจะเวอร์วังมากกว่านั้นด้วยซ้ำคือกล่าวว่าเธอนะครับเป็นผู้หญิงคนหนึ่งที่ได้เกิดมาในครอบครัวที่ยากจนพ่อแม่เนี่ยก็ไม่มีตังค์จะส่งเสียเธอให้เรียนพอครับ ก็เลยทำให้เธอเนี่ยต้องขยันเรียนเพื่อจะเอาคะแนนดีๆมาซึ่งก็ด้วยความไม่ย่อท้อต่อชีวิตเธอแบบนี้เองนะครับแม่ลีพังยองเนี่ยก็ได้สอบเข้ามหาลัยดีๆแล้วก็ได้งานแบบเลิศๆครับเป็นคุณหมอฟันแล้วก็ทำงานหนักมากจนกระทั่งเพื่อนๆทุกคนนะครับต่างบอกเธอว่าเพลาๆลงมั่งนะแต่ทว่าเจลีนะครับแกไม่เพลาครับเนื่องจากว่าถึงแม้ว่างานที่เธอทำเป็นหมอฟันเนี่ยมันจะได้เงินเยอะขนาดไหนก็ตามนะครับมันก็ยังไม่พอกับการจะใช้เลี้ยงครอบครัวบุพการีของเธอครับ ซึ่งในระหว่างช่วงที่เรื่องมันจะเกิดขึ้นนะครับแม่ลีพังยองเนี่ยเธอก็มีปัญหาเกี่ยวกับเรื่องค่าเช่าห้องนิดหน่อยครับก็เลยทำให้เธอเนี่ยรู้สึกหมดหวังกับชีวิตมากแบบพยายามมาสุดๆแล้วยังจะหาตังอะไรไม่ได้อีกเพื่อนของแม่ลีก็เลยเห็นใจนะครับก็เลยเข้ามาหาเธอแล้วก็บอกหลักสูตรสำเร็จของหญิงหลายๆคนครับก็คือให้แม่ลีเนี่ยไปตบตบเสริมอึมซะหน่อยแล้วก็ไปล่อผัวฝรั่งมาเสร็จแล้วนะครับพอผัวฝรั่งมันหอบกลับบ้านไปก็จะได้เป็นคุณนายสบายใจเฉิบครับแต่ถ้าว่าแม่ลีพังยองนะบอกว่าไม่ไม่ไม่ ฉันน่ะไม่อยากไปหลอกเอาตังใคร แต่ว่าฉันอยากจะได้คนที่มารักกับฉันจริง เธอก็เลยไม่สนใจคำแนะนำของเพื่อนครับ แล้วก็หันเข้าหาพระเจ้าแทนครับ ไปโบสถ์ทุกวัน แล้วก็อธิษฐานให้ทุกอย่างได้เป็นไปตามน้ำพระทัยของพระเจ้าครับ ซึ่งก็เหมือนกับว่าคำอธิษฐานที่เธอพูดไปนะครับ มันก็จะได้รับคำตอบรับมาอย่างดีฮะ เพราะว่าการที่เธอไปที่โบสถ์นี้เองนะครับ มันก็ได้ทำให้แม่ลีเนี่ยได้เจอกับชายหนุ่มตี๋หน้าตาดีราวกับเจ้าชายครับ ซึ่งเขามีชื่อว่าอเล็กซ์แซ่ชอยนะครับ หรือถ้าจะเรียกแบบไทยๆก็อเล็กนั่นแหละ ที่เขานะครับได้รับขนานนามว่าเป็นเจ้าชายในฝันของหลายๆคนเลย คือผู้หญิงคนไหนเห็นก็ต้องเผลอหลุดปากมาร้องว่าผัวนะครับ เนื่องจากว่าหน้าตาของเขานะครับหล่อมากราวกับเทพบุตรเลยตัวสูงขาวยาวเรียวบั้นดากแน่นสะบะหึ่ม แต่ที่น่าเสียดายก็คือในสื่อข่าวของเกาหลีนะครับเขาไม่ยอมเปิดเผยรูปหน้าของชายคนนี้ครับก็ไม่รู้ว่าเป็นอะไรนะว่าที่สื่อของเกาหลีกับญี่ปุ่นเนี่ยเขามักจะไม่ค่อยเปิดเผยรูปภาพหน้าของคนที่เป็นผู้ต้องหาคดีอยู่ในขณะนั้นครับอันนี้แอดก็ไม่รู้ว่าด้วยเหตุผลอะไรนะแต่ถ้าหากมีเพื่อนๆคนไหนได้อาศัยอยู่2ประเทศนี้แล้วรู้แล้วก็ช่วยคอมเมนต์บอกมาทีเด้อ แต่เอาเป็นว่าที่สำคัญที่สุดที่ทำให้ผู้หญิงหลายๆคนอยากจะได้ผู้ชายคนนี้มาเป็นผัวนะครับก็คือว่าเขาเป็นคนที่มีไอ้นั่นใหญ่มากครับคือหมายถึงธุรกิจนะครับที่ว่ามันใหญ่มากซึ่งว่ากันว่าชายผู้นี้เนี่ยเขาเป็นทายาท100 ล้านของครอบครัวที่ได้ไปใช้ชีวิตอยู่ที่อเมริกาครับที่เมื่อตอนเด็กๆเนี่ยเขาก็ได้รับการศึกษามาอย่างดีจากมหาลัยชั้นนำของเกาหลีนะครับก่อนที่จะย้ายไปเติบโตที่นู่นแล้วก็ได้มีรถมีบ้านเป็นเพนท์เฮาส์อยู่ที่อเมริกาซึ่งไอ้เพนท์เฮาส์เนี่ยมันจะเป็นเหมือนกับห้องหรูๆอยู่บนตึกระฟ้านะครับที่จะล้อมรอบไปด้วยวิว 360 องศาของแมนฮัตตันนิวยอร์กครับหนึ่งในย่านที่ขึ้นชื่อว่าแพงที่สุดในสหรัฐอเมริกาแบบที่แอดทำงานทั้งชาติก็ยังคงจะหาตังค์ไปซื้อบ้านจากที่นั่นไม่ได้เอาเป็นว่าพ่อหนุ่มคนนี้เนี่ยเขารวยขนาดที่ว่าถ้าใครได้ไปเป็นแค่คนใช้บ้านเขานะครับก็จะสบายไปทั้งชาติแล้วนั่นแหละครับก็คือชีวิตคร่าวๆของผู้ชายที่ถ้าไม่เรียกว่าเจ้าชายก็ไม่รู้จะเรียกว่าอะไรแล้วนะครับซึ่งเนื้อเรื่องของชีวิต2คนหลังจากนี้นะครับมันก็จะเป็นเหมือนกับตามในเทพนิยายเลยครับคือเมื่ออเล็กซ์เนี่ยได้มาสบตากับแม่ลีพังยองเข้านะครับทั้งคู่ก็เกิดการตกหลุมรักกันครับชวนกันไปออกเดทคลำมือกันไปคลำมือกันมาหลังจากนั้นนะครับแม่ลีพังยองก็ร้องขึ้นมาว่า แล้วเธอนะครับก็ได้สูญเสียรองเท้าแก้วของเธอไปเลยทำให้ทั้งคู่นะครับได้คบกันเป็นแฟนกันอยู่ยาวนานจนถึง4ปีเลยครับจนกระทั่งอยู่ๆนะครับผู้หนุ่มก็ได้พูดขึ้นมาว่าเดี๋ยวเนี่ยเราจะย้ายกลับไปอเมริกากันนะจะย้ายกลับไปอยู่บนเพนท์เฮาส์สูงๆของพี่ซึ่งเมื่อแม่ลีได้ยินแบบนี้นะครับเธอก็ดีใจเลยครับแต่ถ้าว่าเรื่องนี้เนี่ยมันก็จะไม่ได้ง่ายเหมือนในเทพนิยายนะคือว่าแม่ลีนะครับจะต้องผ่านขั้นตอนที่ยากลำบากไปก่อนก็คือตัวอเล็กซ์เนี่ยเขาจะต้องนำแม่สาวลีนะครับไปให้ครอบครัวเขายอมรับให้ได้ครับด้วยความที่ว่าครอบครัวของอเล็กซ์เองเนี่ยมันเป็นเหมือนสังคมไฮโซไงที่ก็แบบไม่อยากจะได้คนระดับซอกราวมาเป็นลูกสะใภ้หรอกถึงแม้ว่าแม่ลีนะครับเธอจะเรียนมาดีมีงานดียังไงก็ตามแต่ว่าชาติตระกูลเธอเป็นใครไม่รู้จักหัวนอนปลายเท้าอะไรแบบเนี้ย มันก็เป็นเรื่องที่ครอบครัวไฮโซส่วนใหญ่รับไม่ได้นะครับ แต่ถึงยังไงก็ตามครับบักอเล็กซ์เนี่ยเขาก็ไม่ยอมแพ้กับครอบครัวเขาครับคือเขาบอกครอบครัวเขาว่าเขารักผู้หญิงคนนี้มากแล้วก็อยากจะพาแม่หญิงคนนี้เนี่ยแต่งงานไปอยู่กับเขาด้วยที่อเมริกาเลยก็เลยทำให้เกิดการทะเลาะกันกับครอบครัวมาสักระยะหนึ่งครับแต่ทว่าอเล็กซ์ก็ไม่ยอมแพ้ฮะเขาก็บอกแม่ลีว่าไปเราจะไปอเมริกากันทั้งที่พ่อแม่ไม่ยอมรับอะไรแบบนี้เลยไปเปิดตัวให้พวกท่านเห็นเลยแล้วเดี๋ยวค่อยตายเอาดาบหน้ากันจะว่ายังไงก็ตาม นั่นแหละครับทั้งสองนะครับก็เลยได้จองตั๋วเพื่อที่จะกลับไปยังแมนฮัตตันอเมริกาในวันที่ 24 มกราคมของปี 2013 นะครับ ซึ่งก่อนที่จะออกเดินทางนั้นนะแม่ลีนะครับก็ได้กลับไปบอกลาครอบครัวของเธอที่บ้านเป็นการใหญ่เลยครับโดยการพาอเล็กซ์บักผู้หนุ่มไปด้วยแล้วก็บอกกับครอบครัวว่าเนี่ยเดี๋ยวเมื่อเธอไปถึงที่นู่นนะเธอก็จะทำการติดต่อแต่อาจจะติดต่อมาช้าหน่อยนะเพราะว่าเธอเนี่ยจะต้องใช้เวลาในการปรับตัวทำมาหากินอะไรและที่สำคัญก็คือเธอจะต้องหามือถือใหม่ด้วยดังนั้นหนูก็ขอให้พ่อแม่ไม่ต้องตกใจอะไรนะถ้าหากหนูจะโทรมาช้าสักนิดนึง แล้วแม่ลีกับแฟนหนุ่มนะครับก็ได้จากไปยังอเมริกาครับที่เรื่องแปลกๆมันก็ได้เริ่มขึ้นตรงนี้แหละครับคือหลังจากที่แม่ลีแล้วก็อเล็กซ์ได้ย้ายไปที่อเมริกาประมาณเดือนหนึ่งกว่าๆนะครับครอบครัวของแม่ลีเนี่ยก็ไม่ได้รับการติดต่ออะไรกลับมาจากเธอเลยซึ่งมันก็เป็นเรื่องที่แปลกมากนะครับเพราะว่าโดยปกตินิสัยของแม่ลีเนี่ยเธอจะเป็นผู้หญิงที่ไม่เหลวไหลไปไหนเลยครับบอกว่าเดี๋ยวจะโทรมาก็โทรมาบอกว่าจะกลับบ้านมาเมื่อไหร่ก็จะกลับครับแต่ว่าครั้งนี้เนี่ยเธอกลับหายไปไม่ทำตามสัญญาแบบเงียบไปเลยครับซึ่งอีกครอบครัวที่อยากจะติดต่อเธอใจจะขาดเนี่ยก็ไม่รู้ว่าจะติดต่อทางไหนเพราะแบบเบอร์โทรแล้วก็ไม่มีใช่ไหมแล้วเธอบอกว่าก็จะไปเปลี่ยนโทรศัพท์เครื่องใหม่อีกหลังจากที่ครอบครัวได้รออยู่นานเนี่ยพวกเขาก็เลยได้ฉุกคิดขึ้นมาว่าเอ๊ะ หรือว่ามันจะเกิดอะไรที่ไม่ดีไม่ร้ายขึ้นกับแม่ลีหรือเปล่าที่เมื่อคิดได้แบบนี้นะครับทางครอบครัวเนี่ยก็เลยได้เริ่มออกตรวจสอบเรื่องราวของตนเองเลยครับโดยสิ่งแรกที่พวกเขาได้ทำก็คือเดินทางไปยังตม.หรือว่าตรวจคนเข้าเมืองนะครับเพื่อที่จะดูว่าแม่ลีเนี่ยมีรายชื่ออยู่ในนั้นหรือเปล่าแล้วปรากฏว่าตั้งแต่วันที่เธอบอกว่าเธอจะบินนะครับมันก็ไม่ได้มีผู้หญิงที่ชื่อลีพังยองปรากฏเลยว่าเธอได้ออกไปนอกประเทศครับ นอกจากนั้นก็ยังไม่มีรายชื่อของผู้ชายที่ชื่อว่าอเล็กซ์อีกด้วย ทำให้ครอบครัวนะครับถึงกับวิตกเรื่องนี้เลยคือไปหาตม.แล้วไม่มีเรื่องอะไรใช่ไหมงั้นก็ต้องรีบเข้าไปหา police แล้วครับที่เมื่อ police ได้รับเรื่องแปลกๆมาแบบนี้เนี่ยพวกเขานะครับก็เริ่มการสืบเลยสืบไปสืบมาจนกระทั่งได้ไปพบกับเบาะแสเครื่องมือถือเก่าของแม่ลีนะครับที่ก็ได้ถูกขายมือสองไปให้กับชายผู้หนึ่งใช้ครับ แต่ทว่าเหมือนกับว่าไอ้มือถือเครื่องนั้นเนี่ยมันจะล้างเครื่องหรือว่าล้างข้อมูลอะไรไม่หมดนะครับ มือถือเบอร์นี้เนี่ยมันก็เลยมักจะมีข้อความที่ส่งแจ้งเตือนเข้ามาบ่อยๆที่มันจะเป็นการแจ้งเตือนแบบเวลาเราไปรูดบัตรที่ไหนหรือว่าจ่ายตังค์ที่ไหนมันก็จะเด้งปุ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 ้งมาอย่างนั้นนะครับชายเจ้าของมือถือเนี่ยเขาก็งงแบบเอ๊ะเขาก็ไม่ได้ไปใช้อะไรทำไมมันดังปุ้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 งมาตลอด จนกระทั่งเมื่อตำรวจได้มาบอกเรื่องกับเขาเนี่ยเขาก็เลยได้รู้ว่าไอ้ที่มันปุ้งปุ้งบอกว่าหักตังไปเนี่ยมันเป็นการหักตังจากเจ้าของมือถือเก่าครับนั่นก็คือแม่ลีนั่นเอง ซึ่งตำรวจเมื่อเห็นแบบนี้นะครับก็เลยได้ขอมือถือเขาไว้เพื่อการสืบสวนต่อฮะ ที่เมื่อได้ตรวจสอบเรื่องราวการใช้งานทั้งหมดนะครับตำรวจเนี่ยก็ได้พบกับเรื่องที่น่าตกใจมากครับก็คือ หลังจากวันที่เธอได้บอกว่าเธอได้บินไปแล้วนะครับ ประวัติการใช้งานของบัตรเครดิตเนี่ยมันกลับไม่ได้บอกอย่างนั้นครับ เพราะว่าแทนที่มันจะเป็นการไปรูดบัตรที่อเมริกาเนี่ยการใช้งานบัตรนะครับมันกลับอยู่ที่เกาหลีใต้หมดเลยครับ ซึ่งนั่นก็หมายความว่าแม่ลีนะครับเธอไม่ได้ออกไปนอกประเทศไหนเลย แต่อาจจะหลบหนีแล้วก็ซ่อนตัวอยู่ที่ไหนสักแห่งหนึ่งในเกาหลีใต้นะครับ ซึ่งรายการของในบัตรที่เธอได้ใช้ซื้อไปส่วนใหญ่เนี่ยมันก็จะเป็นแนวของที่เขาไปซื้อจากร้านสะดวกซื้อนั่งแท็กซี่บ้างที่ส่วนใหญ่นะครับจะเป็นการนั่งแท็กซี่ยามดึกดื่นครับแล้วก็ยังมีประวัติของการไปรูดบัตรที่บาร์ที่โรงแรมม่านรูดอีกทำให้ครอบครัวนะครับได้คิดว่าหรือว่าแม่ลีเนี่ยจะไม่พอใจอะไรกับครอบครัวหรือเปล่าคือจะเป็นไปได้ไหมว่าเพราะวันๆเธอต้องงกงกหาทำงานทำเงินให้กับพ่อแม่อย่างเดียวจนไม่มีเวลาไป enjoy อะไรกับชีวิต แม่ลีก็เลยตัดสินใจประชดชีวิต โดยการวันๆไม่ทำอะไรเข้าแต่บาร์ไปเสเพแล้วก็ลากผู้ชายไปเข้าถ้ำซะทุกวันเลย ดังนั้นเองนะครับตำรวจเนี่ยก็เลยได้ไปสืบหาดูอย่างกล้อง CCTV ตามร้านสะดวกซื้อนะครับ ซึ่งที่เกาหลีใต้เนี่ยนะครับมันจะขึ้นชื่อมากว่าเป็นเมืองที่มีกล้องติดทุกหัวมุมเมืองแบบตาสับปะรดมากเลย ดังนั้นนะครับพวกเขาเนี่ยก็เห็นหน้าตาของคนที่มันใช้บัตรในร้านสะดวกซื้อจริง ๆ ครับ แต่กลับไม่ใช่แม่นางลีฮะ ทว่ามันคืออเล็กซ์ชายหนุ่มผู้บ่าวรูปงามที่ใครก็ต่างหาว่าเขานะครับเป็นเจ้าชาย ซึ่งภาพในกล้องวงจรปิดนะครับก็จะเป็นภาพของบักอเล็กซ์คนเดียวด้วย คือไม่ได้มีวี่แววว่าเขาจะควงสาวคนไหนมาเดินเล่นไปมาเลยนะครับ ที่เมื่อเรื่องราวมันเป็นแบบนี้เนี่ยเป้าหมายการสืบสวนของตำรวจก็ต้องเล็งไปที่อเล็กซ์อย่างแน่นอนใช่ไหมครับ ซึ่งตำรวจนะครับก็ได้เดินทางไปสอบสวนเขาถึงที่เลย ซึ่งในตอนที่มาสืบสวนนะครับอเล็กซ์ก็ได้ให้ความร่วมมือกับตำรวจทุกอย่างครับ ถามอะไรก็ตอบหมดเลยแต่ว่าเป็นตอบแบบกวนตีนนะคือประมาณตำรวจถามว่าคุณอเล็กซ์ครับคุณเห็นแม่นางลีหรือเปล่าไม่เห็นนะ แล้วพวกคุณบอกว่าคุณจะไปอเมริกาด้วยกันใช่ไหมก็ใช่นะแต่ว่าคืนก่อนที่เราจะไปนะผมก็ได้ทะเลาะกับเธอแล้วเธอนะก็ถอดแหวนหมั้นคืนให้ผมหลังจากนั้นก็ตะเพิดหนีออกไปเลย แล้วเรื่อง credit card ล่ะครับคุณทำไมคุณอเล็กซ์ถึงได้ไปใช้ credit card ของเธอ ก็เธอทิ้งเอาไว้นี่ผมก็เลยเก็บเอาไปใช้ซะเลย ก็คิดว่าเดี๋ยวเจอหน้ากันอีกสักรอบนึงก็จะคืนตังค์ให้มันก็คงไม่เป็นไรหรอกมั้งคุณตำรวจ ซึ่งหน้าตาของผู้หนุ่มคนนี้ตอนที่ตอบกับตำรวจนะครับเขาก็ดูนิ่งมากแล้วก็ไม่มีท่าทีที่แบบรู้สึกสำนึกผิดอะไรเลยกับการเอา credit card ของคนอื่นไปรูดปื๊ดรูดปื๊ดแบบที่เขาไม่ได้รับอนุญาตนะครับ นอกจากนั้นเองเขาก็ยังไม่ได้มีความแบบตื่นตระหนกเลยที่อดีตแฟนของเขาเนี่ยได้หายไปครับทำให้ตำรวจเนี่ยเริ่มสงสัยแล้วว่าไอ้ชายคนนี้เนี่ยมันต้องมีอะไรไม่ชอบมาพากลแน่เลย ตำรวจนะครับก็เลยได้ไปเริ่มสืบลงลึกกับเบื้องลึกต่างๆของชีวิตชายคนนี้ครับแล้วก็ได้พบว่าบักอเล็กซ์ผู้นี้นะครับน่าจะเป็นชายที่ชอบตอแหลมากครับเพราะเมื่อไม่กี่เดือนก่อนที่เขาบอกว่าเขาจะบินไปนิวยอร์กกับแม่ลีเนี่ยชายคนนี้นะครับเขาก็ได้บินไปยังสิงคโปร์ครับไปกับแฟนสาวของเขาแต่ทว่ากลับไม่ใช่แฟนสาวที่เป็นแม่ลีนะครับเป็นแฟนผู้หญิงอื่นครับคืออเล็กซ์คนนี้ได้คบคนอื่นอยู่ระหว่างที่กำลังคบแม่นางลีนะครับที่ก็ไปหลอกผู้หญิงคนนั้นว่าเธอน่ะคือนางในดวงใจของเขาเหมือนกับที่เขาได้หลอกกับแม่นางลีเลยครับใช้มาดหล่อพ่อรวยเนี่ยเข้าฟาดแม่นางที่เมื่อไปสืบดูเพิ่มอีกนะครับมันก็ไม่ได้มีแค่ผู้หญิงคนนี้คนเดียวที่เหมือนเป็นกิ๊กกับอเล็กซ์นะครับแต่ถ้าว่ามีมากอีกถึง4คนเลยที่อเล็กซ์นะครับก็ได้ไปใช้วิชารูปหล่อพ่อรวยหลอกนางมาหมดเลยครับและตำรวจก็ยังได้ไปเจออะไรที่เป็นการโกหกครั้งใหญ่นะครับก็คือเรื่องราวทั้งหมดที่เขาได้เล่ากับสาวว่าเขาได้จบจากโรงเรียนดังมาได้ไปเติบโตที่สหรัฐมีบ้านอยู่บนเพนท์เฮาส์ทั้งหมดเนี่ยมันเป็นเรื่องโกหกครับคือจริงๆแล้วทั้งตลอดชีวิตมาเนี่ยอเล็กซ์ไม่เคยแม้แต่จะบินไปเหยียบเท้าแตะที่อเมริกาเลยนะครับ ซึ่งก็ด้วยเหตุฉะนี้เองหรือเปล่าที่ตำรวจตีความว่าแม่ลีนะครับอาจจะไปรู้ความลับของอเล็กซ์ว่าเขาไม่เคยไปอเมริกาหรือว่าทุกอย่างที่ได้คบกันมาเนี่ยมันโกหกกันตลอดเลยครับแม่ลีนะครับก็เลยได้บอกเลิกกับอเล็กซ์ไปเพียงวันเดียวก่อนที่จะบินไปยังอเมริกา แต่มันก็มีเรื่องที่น่าสงสัยที่ทำให้ตำรวจไม่เข้าใจอยู่นะครับก็คือ ถ้าหากว่าแม่สาวลีคนนี้เนี่ยคิดจะหนีไปแล้วก็เล่นปาแหวนมั่นใส่ผู้บ่าวบอกตัดขาดเขาต่อหน้าซะขนาดนั้นนะครับทำไมเธอถึงแบบยอมวางทั้งข้าวของแล้วก็ credit card เอาไว้ที่บ้านผู้บ่าวล่ะคือมันก็เป็น common sense ที่ใครๆก็น่าจะนึกออกใช่ไหมครับที่แบบเอ้าเพื่อนๆลองนึกดูนะเพื่อนๆจะเลิกกับใครสักคนหนึ่งเนี่ยถึงแม้ว่าจะแบบหยิบแหวนมั่นเขาขว้างปาพื้นก็จริงแต่ว่าเราจะทิ้ง credit card กับของต่างๆเอาไว้ที่บ้านของเขาเหรอครับนอกจากนั้นเองเมื่อตำรวจได้ไปสืบประวัติของอเล็กซ์ในการซื้อขายของก่อนที่เขาจะพาแม่หญิงคนนั้นไปอเมริกานะครับก็พบว่าอเล็กซ์เนี่ยมีการได้ใช้เงินไปซื้อมีดแล่ซาชิมิครับที่ถ้าใครยังไม่รู้นะครับมีดแล่ปลาเนี่ยมันจะเป็นมีดอะไรที่แบบคมมากแล้วก็ราคาแพงสุดๆครับเพราะว่าปลาเนี่ยมันจะต้องตัดเนื้อให้แบบชวบเดียวขาดใช่ไหมที่แบบโดยลำพังเองอเล็กซ์ก็ไม่ได้มีอาชีพเป็นพ่อครัวหรือว่าเป็นคนที่ชอบทำครัวแต่อย่างใดแล้วเขาจะไปซื้อมีดแล่ปลาที่มันหั่นเนื้อได้แบบชุบเดียวขาดทำไมนอกจากเสียว่าเพื่อนๆก็คิดแล้วใช่ไหมครับว่ามันต้องเป็นคดีฆาตกรรมแต่ถ้าว่าช้าก่อนครับพอตำรวจได้ไปถามกับคุณผู้บ่าวอเล็กซ์ว่าอ้าว แล้วคุณจะซื้อมีดแล่ปลานี่มาทำไมอเล็กซ์นะครับเขาก็ตอบว่าอ๋อก็เพราะว่าผมรู้สึกจิตตกแล้วก็ตัวเองไร้ค่านะก็เลยอยากจะหามีดดีๆสักเล่มมาชุบตัวเอง คือแบบจะชุบตัวเองนี่ต้องเล่นมีดราคาแพงซะขนาดนั้นเลยเหรอเรื่องนี้นะครับมันก็เลยได้ทำให้ตำรวจไม่บ่ายเลยครับคือไม่ยอมเชื่อเขานะครับเพราะว่าตำรวจเขาบอกว่าเวลาที่คนจะแบบทำการชุบตัวเองเนี่ยส่วนใหญ่มันจะไม่มีเวลาไปเตรียมการอะไรขนาดไปหาของดีหรอกครับและอาวุธส่วนใหญ่ที่เขาจะใช้เนี่ยก็มักจะเป็นพวกมีดโกนคมๆหรือว่าอะไรที่มันราคาถูกแต่ว่าคมแทนมากกว่า นอกจากนั้นเองนะครับตำรวจก็ยังได้ไปพบกับอาชีพพาร์ทไทม์ของชายคนนี้ครับก็คือการคุ้ยขยะแล้วก็ขยะมาขายหาตังค์ที่อย่างนี้เพื่อนๆก็คงจะสงสัยแล้วใช่ไหมครับว่าอ้าวแล้วจนอย่างนี้แล้วผู้บ่าวคนนี้เขาไปเอาตังค์มาจากไหนมาเปย์สาวแล้วก็มาหลอกว่าเขาเป็นเจ้าชายถึง 4-5 คนได้ขนาดนั้นล่ะ เรื่องของเรื่องก็คือผู้บ่าวอเล็กซ์นี่นะครับเขามีวิธีการชาญฉลาดในการหลอกผู้หญิงหลายๆคนครับ เพราะว่าเขานะครับมักจะนัดพาผู้หญิงต่างๆเนี่ยออกไปกินข้าวด้วยแต่ถ้าว่าการกินข้าวทุกครั้งเนี่ยเขาจะให้ผู้หญิงจ่ายตลอดเลยโดยการที่นานๆทีนะครับอเล็กซ์ก็จะซื้อของขวัญแบบราคาแพงๆมาอย่างเช่นแหวนอะไรแบบนี้ให้ผู้หญิงบ้างเพื่อจะให้ตบตาว่าแบบเขาไม่ได้ยากจนอะไรอย่างนี้นะซึ่งถามว่าไอ้ตังค์พวกนี้เนี่ยเขาเอามาจากไหนล่ะครับเขาก็ไปขูดรีดมาจากผู้สาวอีกคนหนึ่งที่เขากำลังคบอยู่เนี่ยแล้วก็ไปซื้อของขวัญแล้วก็ไปให้ผู้สาวอีกคนหนึ่งครับทำแบบนี้วนเป็นลูป 4-5 คนเลยสรุปก็คือผู้บ่าวคนนี้นะครับเขามีวิชาการเอาตัวรอดที่จะหลอกว่าตัวเองเป็นเจ้าชายสุดรวยโดยที่ไม่ต้องจ่ายเงินอะไรเลยครับ แม่เจ้าชั่วจนไม่รู้จะพูดยังไงผู้หญิงคนไหนที่ฟังอยู่หรือหนุ่มๆก็ได้นะครับจงพึงระวังให้ดีนะครับถ้าหากมีเหตุการณ์แปลกๆอะไรแบบนี้ว่าโอ้เธอเลี้ยงฉันหน่อยเธอเลี้ยงฉันหน่อยหลายๆครั้งเนี่ยมันอาจจะมีอะไรไม่ชอบมาพากลอยู่ก็ได้เอาเป็นว่าเมื่อเรื่องราวมันมาถึงตรงนี้นะครับหลายๆคนก็คงจะสงสัยแล้วใช่ไหมครับว่าแม่ลีพังยองหรือว่าซินเดอเรลล่าแห่งเกาหลีใต้เนี่ยเธอได้หายตัวไปอยู่ที่ไหนตอนนี้ล่ะครับก็ต้องบอกว่าเรื่องนี้นะครับมันก็ยังเป็นปริศนาระดับชาติอยู่เลยนะซึ่งถึงแม้ว่าเวลาของเรื่องราวนี้มันจะผ่านมาเกือบ1ทศวรรษแล้วนะครับมันก็ยังไม่มีคำตอบเลยมีแต่ทฤษฎีที่เขาว่ากันว่านะครับโดยทฤษฎีที่1เกี่ยวกับคดีนี้เนี่ยเขาก็จะบอกว่าแม่ลีผู้นี้นะครับเธออาจจะหนีออกจากบ้านไปหรือเปล่าเพราะว่าความกดดันอะไรบางอย่างเนี่ยทำให้เธอต้องหนีไปกบดานแบบไม่อยากให้ครอบครัวเห็นซะเลยที่เมื่อเวลาผ่านไปนานๆนะครับ ทฤษฎีแรกนี้เนี่ยมันก็ดูไม่น่าเชื่อถือขึ้นเรื่อยๆครับ เพราะว่าตั้งแต่วันเวลาที่เธอจากไปเนี่ยนะครับไอตัวประกันที่แม่ลีพังยองได้ทำไว้หรือว่าเลขประชาชนอะไรที่ต้องใช้ในการทำธุรกรรมเนี่ยมันไม่ได้มีการกระเตื้องเลยครับคือถึงแม้ว่าเราจะแอบไปกกดานอะไรไม่ให้ครอบครัวเห็นก็ตามใช่ไหมแต่ถ้าว่าเราก็ต้องมีการซื้อของมีการใช้ของอะไรกันบ้าง ซึ่งในยุคสมัยนี้หรือว่าเกาหลีใต้นะครับพวกเขาเนี่ยก็จะใช้ตังเป็นดิจิตอลซะส่วนใหญ่ครับส่วนทฤษฎีที่2ก็คือจะเป็นไปได้ไหมครับว่าแม่ลีในช่วงเวลานั้นเนี่ยเธอมีอาการกดดันมากครับที่ทำให้เธอได้หนีไปสักพักหลังจากนั้นก็ไปทำการซึบตัวเองตั้งแต่หลังจากที่หนีไปเลยนั่นเองมันก็เลยเป็นสาเหตุที่ว่าไอ้ตัวเลขต่างๆในบัญชีของเธอหรือว่าโซเชียลอะไรของเธอนะครับมันไม่ได้กระเตื้องขึ้นเลยครับ และทฤษฎีท้ายที่สุดที่แอดว่าทุกคนน่าจะคิดกันนะครับก็คือมันจะเป็นไปได้หรือเปล่าว่ามันจะมีการฆาตกรรมเกิดขึ้นนั่นก็คือบักอเล็กซ์ผู้บ่าวนี่แหละครับที่ได้เป็นคนทำการซุบๆเธอเองก็แหมแอดเกริ่นเรื่องมาซะแบบนี้แล้วเนอะ คืออเล็กซ์นะครับเขาอาจจะซุบๆเธอหลังจากนั้นก็เอาตังอะไรที่เธอมีเนี่ยไปใช้ก็ได้ครับที่เพื่อจะให้ชัวร์เนี่ยตำรวจนะครับก็เลยได้เรียกอเล็กซ์ผู้นี้เนี่ยมาตรวจสอบอีกครั้งโดยการส่งเข้าเครื่องจับเท็จด้วยครับที่ผลที่อเล็กซ์ได้ทำออกมานะครับมันก็คือไม่ผ่านหมดเลยครับคือทุกอย่างที่เฮียแกได้พูดมาให้ตำรวจอะไรเนี่ยมันเป็นเรื่องโกหกครับ และหนึ่งในนั้นนะครับมันก็มีคำถามของตำรวจที่ว่าคุณได้ฆ่าคุณลีพังยองไหมด้วยซึ่งอเล็กซ์นะครับเขาก็ตอบว่าไม่ครับ และผลก็คืออะไรล่ะมันคือการโกหกครับ แต่ทว่าปัญหาอย่างเดียวของตำรวจก็คือไอ้การใช้หลักฐานจากเครื่องจับเท็จอย่างเดียวนะครับมันจะไม่สามารถจับคนเข้าคุกได้ครับเพราะตำรวจเนี่ยต้องหาหลักฐานอะไรที่มันเป็นชิ้นเป็นอันอย่างอื่นต่อด้วย ที่ให้หามาเท่าไหร่ก็หาไม่เจอครับดังนั้นนะครับบักผู้บ่าวผู้นี้เนี่ยก็ยังมีเครื่องหมายคำถามแปะอยู่บนหัวตัวใหญ่เลยว่าเขาเป็นฆาตกรใช่ไหมและตำรวจนะครับก็ไม่สามารถลงโทษอะไรเขาได้ครับโทษที่ตำรวจพอจะให้ได้เนี่ยก็เป็นเพียงแค่การติดคุก2ปีเนื่องจากที่ว่าเขาได้ไปหลอกลวงชาวบ้านมาเท่านั้นเองซึ่งปัจจุบันนี้นะครับก็คาดว่าบักอเล็กซ์ผู้นี้เนี่ยยังคงจะลอยนวลอยู่ที่ไหนสักแห่งหนึ่งในเกาหลีใต้นะครับแต่ประเด็นที่แอร์จะบอกเพื่อนๆในเรื่องราววันนี้ก็คืออย่าไปหลงเชื่ออะไรใครง่ายๆนะครับไม่ว่าเขาจะเป็นคนหล่อพ่อรวยมาจากไหนก็ตาม เพราะเอาจริงๆแล้วนะครับทุกวันนี้เนี่ยบนโลกของเรามันก็มีมิจฉาชีพเยอะเหลือเกินแบบนับไม่ถ้วนเลยนะครับผมสำหรับใครที่มี fan art นะครับก็ส่งมาได้ที่แชทในแฟนเพจ Facebook FNDiary นะครับผมและวันนี้แอดก็ต้องขอตัวลาไปก่อนแล้วเนอะบ๊ายบาย